สวัสดีครับสวัสดีครับช่องน้องตั๊กกี้ครับ กับข้าวังรถเกี่ยวครับคูโบต้าครับ DC 68G ครับ เกี่ยวเขาที่พ่อกระเทินแน่ครับสิล่มกับว่าล่มเดี๋ยวท่านกับว่าท่านครับ คอยข้านุกันครับเนี่ย กำลังเปิดนาครับ รถเขาก็ซื้อมาปีแรกครับซื้อมือสองมาครับเนี่ย ซื้อมากะ ไปเฮ็ดตัวเดินไหมครับตัวเดินมันหอนแห้งครับ ก็เลยไปแต่งตัวเดินไหมเขาก็ได้มาประมาณ บ่ทันพออาทิตย์ต่อครับเนี่ย รถแต่งมาเรียบร้อยครับเกี่ยวดันข้อสปริงครับ เรียบร้อยแล้วครับ กำลังเล่มขางมากครับ โอ้ขาติดสั้นแน่นอนครับ อกกันแท้ครับ ได้คาดไปแบบนิ่มๆครับ ไปแห้งบ่ได้ครับ คาดไปเรื่อยๆครับ โอ้อยู่ครับ แต่มีหญ้า <coughs> ต้นนี้ยังก็บ่ฮู้ครับเนี่ยดำๆครับมันยังอยู่กันครับเนี่ย <coughs> ครับตั้งปากห้างครับตั้งหนวดห้างครับ มันสิอยู่ครับอยู่ใบมีดครับมันหนาโหดครับ แล้วมันก็เฮ็ดให้กรรไกรบ่ตัดครับ ข้างขวาก็จะพอดีโซครับ ข้างขวาพอดีโซข้างซ้ายเลยโซมานิดนึงครับ เปิดมา3ข้องแล้วครับ หน้ารอนี่ก็ เป็นก็บ่หินเก่าแล้วครับดินเหนียวๆครับบ่ฮู้ว่าสิล้มหรือบ่ล้มครับเนี่ย ทั้งข้างขวากับ บานหมองง่ามันนี่ครับออกไปจังน้อยครับพอได้เก็บขางไปครับเนี่ย โอ้โหเขาเอิ้นไว้ยังครับเนี่ย บาดตรงง่ามันออกครับเอาข้างขวาเก็บครับเนี่ย ก็เก็บก็ค่อยได้หรอกครับ เพราะว่าเขาพาดกันแท้มัน ค้ำกันแท้ก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับก็เน้นเร็วครับ อุ้มกับว่าหลายครับอุ้มประมาณ500-600 โลครับเนี่ย ตู้ว่าลันครับตู้ว่าลันตุ้มๆต่ำๆเลยครับ ทางนี้ก็เจ้ามอบให้เยอะน้อยครับเนี่ย ก็เลยโอเคครับ อาจสิสั้นจังน้อยครับ ครับขอบก็จะไปเล่นไปทั้งขอบตรงนี้เลยครับเนี่ย เจอไล่สวนครับเจอไล่สวนครับ ที่ดูดได้ปะครับดูดไม่ได้ครับค่าครับ เจอเขาล่มไล่สวนครับ ดินกระนุ่มๆครับดินนุ่มๆน้ำน้ำน้ำนี่แหละครับเนี่ย เอาเปิดอีกไล่สามครับ ขั้นตอนเปิดสามไล่ครับสามป้องครับ รถราคาถือมาแสนกว่าบาทครับเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ้งลมไล่ขวงบ้างครับป่านี่เดี๋ยวไปเบิ้งจะบ้าคุณครับลมไล่ขวงครับ ลมไล่ขวงมาสบายเลยครับไล่ขวงครับ แห้งดีครับหนวดกุ้งแบบแห้งเลยครับ ถึงขึ้นจวดๆเลยครับ สบายสบายเลยครับ คิดหนักกับว่าหมุนกันครับ อาจจะย้อนแสงนี่ก็น้อยครับ ตีโค้งมาแล้วครับบาเนี่ย อันตรายนะผมหัวเลี้ยวครับเบิ้งครับดินน้ำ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 นี่ครับเนี่ย เสียงเครื่องดังแบบนิ่มครับค่อยดังค่อยนะครับเนี่ยเสียงเครื่อง โอ้สอดคันแบบเลิกเลยครับเบิ้งรถครับรถเอียงแรงเลยครับ ห่างกันแค่นะครับ สอดคันเลิกเอาอะไรกันครับ เพราะว่า มันขางหนึงมันติดดินก่อนครับ ขางหนึงมันพันเดี๋ยวหัวที่ขางหนึงมันติดดินก่อนครับใบมีดค้ำดินก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมช่องเรากี้ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ